คอมเมนต์ชาวเกาหลี กรุงเทพที่นี่น่าอยู่อาศัยมากกว่าเมืองที่โด่งดังระดับท็อปๆทั้งหลายในเอเชียซะอีก เหตุผลของชาวเกาหลีใต้จะว่าอย่างไรกันบ้างนะครับ เมื่อแสดงความเห็นเกี่ยวกับกรุงเทพ โดยมีความเห็นนี้นะครับเขาพูดไว้อย่างน่าสนใจว่า ถ้าคุณสังเกตไปที่เมืองระดับท็อปๆของเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านชื่อเสียงหรือการพัฒนา ทุกๆเมืองนั้นจะเป็นเมืองที่มีความเต็มไปด้วยความตึงเครียดไปหมดเลย ก่อนที่ฉันจะมาพบกรุงเทพฉันมองว่าโตเกียวนั่นแหละคือเมืองที่ยอดเยี่ยมนะ เป็นเมืองที่มีคุณภาพชีวิตที่ดี คิดว่าดีกว่ากรุงโซลของเกาหลีใต้ซะอีก แต่พอฉันเดินทางไปที่กรุงเทพ มันเริ่มได้เห็นมุมมองที่แตกต่าง เมืองแห่งนั้นฉันมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีความตึงเครียดเลย แต่สิ่งที่มีโดยพื้นฐาน มันแทบจะมีคล้ายๆกับเมืองที่มีการพัฒนาระดับต้นๆของเอเชียแทบทั้งหมดทั้งมวล ในทางตรงกันข้าม พวกเขาไม่ได้มีกฎระเบียบที่ตึงเครียดมากนักพวกเขาไม่ได้เต็มไปด้วยคนทำงานที่เดินอย่างกับหุ่นยนต์มากนัก และถึงแม้จะมีอยู่บ้าง แต่มันก็มีความสนุกสนานมากกว่า บรรยากาศของกรุงเทพนั้นเป็นเหมือนเมืองระดับท็อปๆของเอเชียด้วยเช่นกัน เพราะว่าพวกเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ โครงสร้างพื้นฐานที่ใหญ่โต แทบไม่แตกต่างจากเมืองใหญ่ในเอเชีย สิ่งที่เหนือกว่าไปกว่านั้นก็คือบรรยากาศ มันเหมือนกับว่าที่นี่มีการเฉลิมฉลองกันอยู่ตลอดเวลา ฉันเองเคยชอบเมืองของเรานะ แต่พอได้ใช้ชีวิตอยู่ ฉันรู้สึกว่าชีวิตยามค่ำคืนในกรุงโซลนั้น มันตามหลังกรุงเทพมาก กรุงเทพมีความสนุกสนานที่มากกว่านั้น นอกเหนือไปกว่านั้นอีกก็เป็นเพราะว่าที่นี่ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นเมืองนานาชาติ คุณสามารถเจอกับชาวต่างชาติที่มากมายหลากหลายจากทั่วโลกได้มากกว่าในกรุงโซล ก่อนหน้านั้นฉันคิดว่ากรุงโซลนั้นเป็นที่นิยมจากผู้คนมากมายทั่วโลกแล้ว แต่พอมาถึงกรุงเทพฉันรู้สึกว่าต้องเปลี่ยนความคิดไปเลย เราเจอต่างชาติมากมาย มากหน้าหลายตาจากหลายประเทศอยู่ที่เมืองแห่งนั้นมากกว่าในกรุงโซลจนแทบจะเป็นชุมชนใหญ่ๆชุมชนหนึ่งได้เลย ซึ่งเรื่องนี้นะครับมีคอมเมนต์ของชาวเกาหลีอีกคนนะครับก็เข้ามาบอกว่า คุณน่ะไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยนะ ผมคิดว่าคุณน่าจะชอบกรุงเทพ เพราะว่ามองว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่ถูกกว่าในเมืองที่มีการพัฒนามากๆในเอเชียต่างหาก ดังนั้นกรุงเทพก็เลยเป็นเมืองที่ยอดเยี่ยมสำหรับคุณได้ด้วย อย่างไรก็ตามถ้าผมเบื่อชีวิตในกรุงโซล ผมคงจะเอาเงินจำนวนหนึ่งไปใช้ชีวิตในกรุงเทพ มันเหมือนกับผมได้ใช้ชีวิตราวกับสวรรค์ ที่นั่นมีห้างสรรพสินค้าที่ดีได้เทียบเท่าในกรุงโซล รถไฟในตัวเมืองคือสิ่งที่ต้องพูดถึงด้วย พวกเขามีสิ่งเหล่านี้แทบจะไม่ต่างจากเมืองหนึ่งของญี่ปุ่นซะด้วยซ้ำ แต่ก็ดูเป็นเมืองของญี่ปุ่นที่ทุกคนดูมีความเป็นอิสระอยู่เต็มไปหมดเลย ซึ่งเป็นอะไรที่ดูเจ๋งมากๆ ขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับของชาวเกาหลีคนก็บอกว่า สำหรับผมก็คงต้องบอกว่ากรุงเทพนั้นคล้ายๆกับการผสมของความเป็นโตเกียว คือมีความเป็นญี่ปุ่นอยู่ในนั้นอยู่นะ แต่ถ้าว่าก็ผสมความเป็นอินเดียเข้าไปด้วย โอ้โห อันนี้ก็ไกลกันจนเกินไปนะ เขาก็บอกนะครับว่าในส่วนที่เหมือนกับโตเกียว เขามองว่าก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะฮะที่เจอในกรุงเทพ แต่ถ้าว่าความเหมือนอินเดียนะครับ ก็คือในเรื่องของทางด้านของวัฒนธรรมนะครับ เขาให้ความเห็นว่ามันแปลกตาสำหรับชาวเกาหลีใต้มากๆเลย แต่ถ้าว่าโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยก็คาดหวังได้ว่าจะมีคล้ายๆกับในญี่ปุ่นอยู่บ้าง ดังนั้นมันก็เลยเป็นความลงตัวในแง่ของความน่าอยู่อาศัย บวกกับความที่มีราคาถูกด้วย แต่สิ่งที่ผมกังวลนะก็คือความที่มีราคาถูกนั่นแปลว่าความสะอาดความสวยงามก็อาจจะไม่ได้มากเท่าเมืองที่มีราคาแพง เพราะเมืองที่มีราคาแพงนั้นแปลว่ามีคนคอยทำความสะอาดดูแลรักษาความสะอาดอยู่เสมอ แต่ว่าในเรื่องนี้นะครับมีคนเข้ามาตอบกลับนะว่า แต่เงินที่มีอยู่ของคุณถ้าไปอยู่ที่กรุงเทพคุณสามารถเข้าไปอยู่ในที่พักอาศัยที่สะอาดมากๆได้ ผมบอกได้เลยว่ามันสะอาดได้มากกว่าในกรุงโซลซะด้วยซ้ำคือพื้นที่ส่วนตัวของคุณนั้นจะดีมากๆเลย ดีในแบบที่คุณไม่เคยได้รับในกรุงโซล ที่กรุงโซลคุณอาจจะอยู่ที่บ้านเก่าๆหรืออยู่ในอพาร์ตเมนต์เก่าๆแต่ถ้าเป็นที่กรุงเทพคุณจะได้ใช้ชีวิตราวกับว่าอยู่ในที่พักอาศัยที่อยู่ในเมืองที่ดีที่สุดในประเทศนั้น ซึ่งผมบอกได้เลยว่ามันเทียบเท่ากับที่พักดีๆในกรุงโซลได้เลย คอมเมนต์ต่อมานะครับก็บอกว่าถึงแม้กรุงเทพจะมีราคาที่ถูกกว่าเมืองระดับท็อปๆของเอเชีย แต่พวกเขาก็เป็นเมืองที่น่าอยู่ได้เพราะว่าความมีราคาถูกนั้นก็ยังคงเป็นมาตรฐานที่ดีกว่า ถ้าคุณพูดสิ่งนั้นกับเมืองอย่างในเวียดนามก็อาจจะเป็นอีกแบบก็เป็นได้ ที่นั่นราคาถูกแต่ว่ายังไม่ได้ถึงขั้นมาตรฐานมากนัก แต่ฉันคิดว่ากรุงเทพนั้นอยู่ในมาตรฐานที่เทียบเท่าได้กับความทันสมัยที่มีในเมืองระดับท็อปๆของเอเชียได้เลย คอมเมนต์ของชาวเกาหลีคนถัดมาครับก็บอกว่า ฉันรู้สึกว่าชีวิตในกรุงเทพนั้นสามารถทำให้ฉันสามารถดำรงอยู่แบบช้าๆได้ แต่ในกรุงโซลนั้นทุกอย่างดูเร่งรีบมากกว่า ฉันไม่รู้นะ อาจจะเป็นเพราะยังไม่เคยอยู่ที่นั่นจริงๆ แต่ฉันมองไปที่เมืองไทยทีไรรู้สึกว่าพวกเขา slow life ได้ พวกเขาสามารถใช้ชีวิตอย่างค่อยเป็นค่อยไปได้ นั่นคือสิ่งที่ฉันจำเกี่ยวกับเมืองไทย ขณะที่บางคนนะครับก็เข้ามาให้ความเห็นว่า แต่คุณห้ามอยู่ในกรุงเทพนะ คุณประเมินกรุงเทพผิดไปแล้ว กรุงเทพนั้นเป็นเมืองใหญ่ และการทำงานของผู้คนมากมายความเร่งรีบของผู้คนนั้น มันก็ไม่ได้ต่างจากในกรุงโซลไม่ได้ต่างกันเลย ผมคงต้องบอกอย่างนั้น แต่ชีวิตไม่เร่งรีบในประเทศไทยต้องเป็นเมืองอื่นๆต่างหาก ผมแนะนำคุณลองไปที่เชียงใหม่ถ้าต้องการชีวิตความเป็นเมืองที่ไม่เร่งรีบจริงๆ คุณต้องไปเมืองอื่นๆนะ ไม่ใช่กรุงเทพหรอก กรุงเทพนั้นเป็นเมืองที่ทันสมัยกว่าที่คุณคาดเอาไว้เยอะ แต่ถ้าว่าความเห็นของชาวเกาหลีในอีกมุมมองนะครับ เราก็ต้องดูมองสองด้านแล้วกันนะครับ มุมมองที่แตกต่างนะ อีกมุมหนึ่งนะครับเขาบอกว่าแต่ถ้าจะให้เปรียบเทียบชีวิตอย่างที่ผมเป็นอยู่ในกรุงโซลเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่ากรุงเทพนั้นไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยมากนัก หลายๆสิ่งนั้นที่นั่นค่อนข้างจะคาดเดาไม่ได้ แม้ว่าพวกเขาจะมีการเดินทางที่ดีแล้ว พวกเขามีหลายสิ่งที่อำนวยความสะดวกได้ดี และสะดวกได้มากกว่าซะด้วยซ้ำในบางแขนง ผมรู้สึกว่าที่นั่นก็ยังค่อนข้างจะไม่อยู่กับที่และคาดเดาไม่ได้ เมืองแห่งนั้นเหมาะกับการไปเที่ยว แต่สำหรับผมคงไม่น่าอยู่อาศัยมากนัก เพราะความคาดเดาไม่ได้นี่แหละ แต่ว่าคอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่า แต่ผมเองน่ะเป็นคนที่อยู่กรุงโซลมาทั้งชีวิตนะ แต่ผมรู้สึกมีความสุขมากๆในชีวิตเลยเมื่อได้ไปอยู่ที่กรุงเทพ คุณอย่าลืมคิดถึงเรื่องนี้ด้วยว่าตอนอยู่ในกรุงโซลนั้นเราต้องดิ้นรนมากแค่ไหนเราต้องแข่งขันมากแค่ไหนเพื่อให้ดำรงชีวิตอยู่ได้แต่พอเราไปอยู่ที่กรุงเทพผมทำงานรับงานจากเกาหลีใต้อยู่เหมือนเดิมผมไปอยู่ที่กรุงเทพนะผมมีความสุขมากกว่าแต่ก่อน ผมมีเงินมากมายเหลือเฟือที่จะทำอะไรก็ได้โดยที่ผมได้เงินน้อยลงซะด้วยซ้ำแต่พอผมไปอยู่ที่กรุงเทพแล้วต้องบอกตามตรงว่ามีความสุขมากกว่าต้องยืนยันว่าเรื่องของความตึงเครียดนั้นก็น้อยกว่าด้วย แต่ว่าเจ้าของคอมเมนต์ที่พูดถึงไปก่อนหน้านั้นนะครับก็เข้ามาบอกว่า นั่นเป็นการพูดถึงในแง่มุมของการที่คุณสามารถใช้เงินของคุณได้มากขึ้นมันเป็นในเพียงมุมมุมเดียวเท่านั้นแต่คุณลองไปใช้ชีวิตบนท้องถนนดู คุณจะหันกลับมามองว่าการฝ่าไฟสัญญาณไฟจราจรในกรุงโซลนั้นเป็นเรื่องเบาบางไปเลยการที่คนเห็นใครสักคนไม่ทำตามกฎจราจรในกรุงโซลนั้นพอไปเห็นที่กรุงเทพคุณจะรู้สึกว่ากรุงเทพนั้นเหนือชั้นกว่ามาก ขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่า กรุงเทพนั้นเหมือนเป็นกรุงโซลในเวอร์ชัน custom ในความหมายก็คือพวกเขามีการปรับแต่งที่น่าสนใจมากกว่ากรุงโซลนั้นเป็นในแบบของฉบับแบบแผนของเมืองที่พัฒนาในเอเชียนั่นก็คือการแข่งขันที่เข้มข้นมากขึ้นมีความตึงเครียดที่มากขึ้นซึ่งดูมันจะคล้ายกับโตเกียวในอีกเวอร์ชันแต่กรุงเทพนั้นไปในเส้นทางที่แตกต่างเลยเหมือนพวกเขาเติบโตมาเหมือนกรุงโซลเมื่อหลายสิบปีก่อนแต่พวกเขาเลือกเส้นทางที่มีความบันเทิงมากกว่าฉันหลงใหลเมืองแห่งนั้นก็เพราะทางด้านของความสนุกสนานที่เกิดขึ้นในตัวเมืองมันเหมือนเป็นบรรยากาศที่หายไปของกรุงโซลกรุงโซลนั้นเคยเป็นเมืองที่พอดีนะในช่วงที่กรุงโซลเริ่มพัฒนามากขึ้นฉันคิดว่าช่วงหนึ่งนั้นดีมากๆเลยความสนุกสนานนั้นเกิดขึ้นในตัวเมืองคนเกาหลีใต้ก็ดูยิ้มออกได้มากกว่านี้แต่ทุกวันนี้กลับกลายเป็นว่าถ้าเราอยากกลับไปสัมผัสประสบการณ์ในอดีตอีกครั้งเราต้องไปที่กรุงเทพมหานครแต่ขณะเดียวกันในแง่ของความสะดวกพวกเขาทำได้เหนือกว่ากรุงโซลไปแล้วคุณดูที่ร้านสะดวกซื้อของพวกเขาก็ได้ในเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เรามั่นใจว่าในเกาหลีใต้นั้นยอดเยี่ยมแต่พอไปที่ประเทศไทยพวกเขาก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ใช้งานได้ดีแต่ในมุมของการที่เรามาจากเกาหลีใต้เรามีความรู้สึกด้วยซ้ำว่าราคามันถูกกว่าด้วยเมื่อเทียบกับค่าใช้จ่ายโดยรวมทั้งหมดค่าครองชีพของเรานั้นถูกกว่าในกรุงโซลมากแต่ความสนุกสนานความสุขในชีวิตนั้นเจอได้ง่ายกว่า ซึ่งคอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่าหากพูดถึงเรื่องนี้มันก็คงไม่จบไม่สิ้นมันก็เป็นความชอบส่วนบุคคล แต่ผมคิดว่าสิ่งที่ดีกว่านะมันเอามาเทียบกันเพิ่มเติมไม่ได้หรอก มันก็เป็นความเห็นในแต่ละมุมมองนะ โดยคอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกับอีกคนนะครับก็บอกว่าแต่คุณสามารถมองเห็นได้ว่าคอมเมนต์ถูกเทไปในทิศทางไหนถ้าความเห็นส่วนใหญ่ถูกเทไปที่เมืองใดเมืองหนึ่งมันก็เป็นสัญญาณที่บ่งบอกแล้วนะว่าเมืองแห่งนั้นก็ได้รับการยอมรับมากกว่าในอีกมุมหนึ่งในแง่ของการอยู่อาศัยผมโหวตให้กรุงเทพด้วยเช่นกันที่ผมหมายถึงนั้นเป็นเพราะว่าถ้ามีเงินเท่าๆกันประสบการณ์ที่ได้รับที่ดีกว่าก็มันเอียงไปทางกรุงเทพมากกว่าผมเองไปกรุงเทพแล้วผมรู้สึกว่าผ่อนคลายกับเมืองของพวกเขาอย่างมากผมอยากจะอยู่อาศัยที่นั่นสักปีหนึ่ง ผมจำความรู้สึกตอนที่ผมกลับมาที่โซลได้เลยนะ ตอนที่ผมกลับมาที่โซลเหมือนผมกลับเข้าสู่วังวนแห่งความเครียดอีกครั้ง เหมือนกลับเข้าสู่สังคมแห่งการแข่งขันอีกครั้ง ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆก็คงต้องบอกแบบนั้นแหละ อย่างไรก็ตามคุณต้องลองไปที่กรุงเทพดู ผมเชื่อว่าคนที่คิดว่ากรุงโซลดีอยู่ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณหรือว่าพวกเขาเองอาจจะรักเมืองของเรามากๆ คุณอาจจะรักเมืองหลงไหลในเมืองของเกาหลีใต้ เห็นการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมืองที่ไม่มีอะไรเลย จนทุกวันนี้เนี่ยก็พัฒนามากๆ แต่ขณะเดียวกันถ้าได้ลองไปที่กรุงเทพแล้ว คุณอาจจะได้คำตอบที่กว้างขึ้นก็เป็นได้นะ ขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่า คนที่ชอบเมืองอย่างกรุงโซลก็อาจจะเป็นคนชอบความที่ทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางมากขึ้น มีรถที่วิ่งตรงเวลา มีความเป็นกฎเป็นเกณฑ์ที่มากกว่า แต่กรุงเทพนั้นจะให้ความรู้สึกผ่อนคลายเพราะทุกอย่างนั้นจะตรงกันข้าม แต่ผมก็คงต้องบอกได้เลยว่าถึงแม้ว่าทุกอย่างจะตรงกันข้าม อาจจะไม่ได้เป็นระบบระเบียบในแบบที่มันเป๊ะแบบในกรุงโซลก็ตาม แต่ประเทศไทยนั้นก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณจะต้องมีความกังวลเหมือนตอนที่ไปอินเดีย เหมือนตอนที่ไปบังกลาเทศอะไรแบบนั้น ผมไม่รู้ว่าใครเคยไปบ้างนะ แต่ชีวิตที่ไม่เป็นระบบระเบียบในแบบของอินเดียนะมันเหนือมากกว่านั้นอีก มันเหนือชั้นมากกว่านั้น แต่สำหรับประเทศไทยนั้น ผมกลับมองว่ามันเป็นความพอดีซะมากกว่านะ ผมรู้สึกว่ากรุงโซลนั้นเริ่มจะตึงมากเกินไปซะด้วยซ้ำ ส่วนโตเกียวนั้นยิ่งตึงไปใหญ่เลย แต่กรุงเทพนั้นเหมือนเป็นความผ่อนคลาย ผ่อนเบาลงจากเมืองเหล่านี้ ขณะเดียวกันโครงสร้างพื้นฐานก็ยังมีโดยพื้นฐานคล้ายๆกับในเมืองใหญ่ในเอเชียอยู่ นั่นจึงทำให้เกิดชุมชนชาวต่างชาติมากมายขึ้นที่นั่น ผมเห็นชาวญี่ปุ่นไปอยู่ที่นั่นกันเยอะเลยนะ ตอนไปที่กรุงเทพเมื่อสิบปีก่อนผมก็เห็นชุมชนชาวญี่ปุ่นแล้ว ร้านอาหารญี่ปุ่นเกิดขึ้นมากมาย แต่พอไปกรุงเทพมาครั้งล่าสุดผมก็เห็นว่าร้านเกาหลีนั้นก็มีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นผมจึงตีว่าเมืองแห่งนั้นน่ะสามารถปรับตัวได้ง่ายไม่ว่าคุณจะมาจากประเทศไหนก็ตาม คุณสามารถเจอคนที่มาจากที่เดียวกับพวกเรา และสามารถสนุกกับตัวเมืองแห่งนั้นได้ง่ายกว่าที่คิดเอาไว้มากๆ คอมเมนต์ต่อมาครับก็บอกว่าชาวเกาหลีที่หลงไหลในกรุงเทพและอยากจะอยู่อาศัยในกรุงเทพ ฉันมองว่าพวกเขาน่ะรู้สึกกดดันในสังคมของเกาหลี การอยู่เกาหลีมันเหมือนกับว่าต้องแข่งขัน นั่นคือสิ่งที่หลายๆคนพูดไปแล้ว แต่พอไปอยู่ที่กรุงเทพเหมือนไปสู่โลกอีกใบที่ไม่ต้องรู้จักใครเลย แต่ทว่าความไม่รู้จักใครก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตลำบากแต่อย่างใดนะ ชาวเกาหลีหลายๆคนไปพร้อมกับจำนวนเงินที่พอไปใช้ที่เมืองไทยแล้วมันก็ไปได้ไกลกว่า สามารถทำสิ่งต่างๆได้มากกว่า ดังนั้นพวกเขาสามารถเริ่มต้นอยู่ได้ด้วยตนเอง และก็พบว่ามีความสุขโดยพื้นฐานอยู่ที่นั่นได้อย่างรวดเร็ว การปรับตัวในกรุงเทพก็ไม่ได้ยากเมื่อเทียบกับฮานอยของทางฝั่งเวียดนาม หรือแม้แต่เมืองอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างฉันเองรู้สึกว่าหลงไหลในกรุงเทพเพราะว่าไปที่นั่นก็สามารถพบเจอความสนุกความบันเทิงโดยพื้นฐานได้เลย คนที่นั่นน่ะดูแฮปปี้กันมากๆเลยนะ ผู้คนยิ้มนั่นคือสิ่งที่ต้อนรับ ฉันเคยไปเมืองที่มีลักษณะคล้ายๆกัน เคยไปที่กัวลาลัมเปอร์หรือแม้แต่สิงคโปร์ แต่ผู้คนทั้งสองเมืองก็ไม่ได้ยิ้มและก็มีท่าทีที่ต้อนรับได้เทียบเท่าเมืองไทยนะ คนไทยนั้นมีผู้คนที่หลากหลายกว่า แต่สิ่งที่คนท้องถิ่นเป็นเหมือนๆกันก็คือพวกเขาค่อนข้างจะสนใจนะ ถ้าคุณจะพูดคุยกับพวกเขา ต่อให้เราไม่สามารถสื่อสารได้อย่างคล่องแคล่วมากนัก แต่ฉันคงต้องบอกว่าคนไทยนั้นเป็นกันเองกับคนเกาหลี โดยดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ค่อยคิดเล็กคิดน้อยเมื่อเทียบกับผู้คนจากบางประเทศที่เราเคยไป และวัฒนธรรมไทยนั้นก็ดึงดูดความสนใจชาวเกาหลีใต้ได้ดีมาก คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่า ผมกลับรู้สึกว่าติดอยู่เพียงอย่างเดียวสิ ผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นเรื่องของคุณภาพอากาศ เมืองไทยนั้นยังมีปัญหาอยู่กับเรื่องนี้นะ และอากาศที่ร้อนจนเกินไปด้วย แต่ผมก็ชื่นชมในสิ่งที่ไทยทำได้ดี พวกเขาทำขนส่งสาธารณะที่มันเทียบเท่ากับประเทศที่พัฒนามากในเอเชียได้ นั่นคือสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมากๆ ในตอนแรกผมก็ไม่คาดคิดว่าพวกเขาจะทำได้ในระดับนั้น คอมเมนต์ชาวเกาหลีคนถัดมาครับก็บอกว่าค่าครองชีพในกรุงเทพนั้นค่อนข้างมีผลต่อการตัดสินใจมากๆเลย ผมก็คงต้องบอกว่าผมชอบมากกว่าเมืองใหญ่ๆของจีนซะอีกนะ แต่ที่ดึงดูดใจไปมากกว่านั้นก็เป็นเพราะว่าพวกเขามีพื้นที่ทางทะเลที่สวยงามต่างหาก พอผมไปอยู่ที่กรุงเทพนะผมสามารถบินไปท่องเที่ยวในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยได้ และสามารถไปถึงได้อย่างรวดเร็ว ผมคิดว่าชาวเกาหลีหลายๆคนต้องการที่จะทำแบบนั้นซะมากกว่า มากกว่าการที่จะอยู่แค่ในเมืองใหญ่เพียงอย่างเดียว โดยก็มีคอมเมนต์สุดท้ายนะครับก็บอกว่าเขาค่อนข้างจะประทับใจเมืองไทยเพราะว่าค่อนข้างจะเปิดกว้างในเรื่องของ แอล จี บี ที คิว พลัส นะครับ ก็คือเปิดกว้างในเรื่องของคุณจะเป็นเพศอะไรนะครับ ที่นี่ผู้คนก็ไม่ตัดสินกันนะ แต่ถ้าเป็นที่เกาหลีใต้นะ อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังมากกว่า เพราะว่าผู้คนที่นั่นก็อาจจะมุมมองการมองที่แตกต่างนั่นเองนะครับ เขาชื่นชมเมืองไทยมากๆเลยนะครับ คนนี้ก็บอกว่าตอนแรกฉันไปที่กรุงเทพก็รู้สึกแปลกใจนะที่ไม่มีใครมาสนใจเลย ไม่ว่าคุณจะแต่งตัวอย่างไรก็ตาม หรือว่าแต่งตัวแสดงออกในแบบของตนเองอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นที่กรุงโซลเขาก็บอกว่าคือมันเป็นอะไรที่มองกันด้วยสายตาแปลกๆอย่างมากเลย แต่กรุงเทพผู้คนไม่ทำอย่างนั้น ซึ่งทำให้ฉันชอบที่จะกลับไปที่กรุงเทพได้บ่อยครั้ง เพราะเราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ นี่คือความเห็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ในมุมมองของชาวเกาหลีใต้ครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบการเล่าในสไตล์ผมนะเหมือนนั่งเล่าให้กันฟังแบบนี้นะครับ สามารถกดติดตามและรับชมกันต่อในคลิปถัดไปได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยครับ สวัสดี